สวัสดีค่ะอาจารย์สุนะคะ วันนี้อาจารย์สุมารับหน้าที่พยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 มิถุนาค่ะ ในด้านของการเงินของท่านในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นช่วงของการหมุนเงินค่ะ ท่านใดที่วางแผนจะขอเครดิตในลักษณะเกี่ยวข้องกับเงินกู้นะคะ ท่านมีโอกาสที่จะได้รับเครดิตนั้นนะคะ มีโอกาสได้เงินจากการกู้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ท่านควรที่จะบริหารจัดการในด้านของการเงินให้ดีให้รัดกุมค่ะ ต่อมาในด้านของการงานนะคะ การงานสำหรับท่านในสัปดาห์นี้นะคะ มีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในด้านเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ ท่านมีโอกาสได้รับโปรเจกต์นะคะ หรือการนำโปรเจกต์เก่าๆนะคะ ที่ทำค้างๆเอาไว้นำมาปัดฝุ่น แก้ไขใหม่ให้ไฉไลกว่าเดิมค่ะ ในด้านของการงานในช่วงนี้ท่านต้องอาศัยความอดทนเป็นพิเศษนะคะ ความอดทนและความพยายามของท่านนะคะ จะช่วยให้ท่านสามารถผ่านพ้นทุกๆอุปสรรคไปได้ด้วยดีเลยค่ะ แนะนำวัตถุมงคลนะคะ เพื่อช่วยส่งเสริมให้การงานของท่านดียิ่งขึ้นนะคะอาจารย์แนะนำให้บูชาเหรียญเทวดาพระอาทิตย์นะคะ และให้ทาสีผึ้งพระแม่ลักษมีนะคะ สมบัติจักรพรรดิเพื่อเป็นสิริมงคลส่งเสริมความสำเร็จในด้านของการงานของท่านให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเลยค่ะ ต่อมาในด้านของความรักนะคะ ความรักสำหรับท่านที่มีคู่นะคะในสัปดาห์นี้ คู่ครองคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้กับท่านไม่ห่างค่ะเป็นช่วงที่คู่ครองคอยดูแล คอยหนุน คอยสนับสนุนท่านเป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับท่านที่โสดนะคะ ในช่วงของจังหวะนี้สัปดาห์นี้นะคะ ดาวศุกร์มากุมตัวนะคะ ส่งผลให้ท่านค่อนข้างมีเสน่ห์เนื้อหอมเป็นพิเศษค่ะ มีเกณฑ์เจอผู้ใหญ่มาแอบชอบแอบมองนะคะ ต่อมาในด้านของสุขภาพนะคะในสัปดาห์นี้อาจารย์อยากให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวข้องกับการปวดหัวโดยเฉพาะปวดหัวไมเกรนนะคะปวดหรือปวดหัวข้างเดียวนะคะ จากความเครียดนะคะ หรือจากการนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ หากท่านรับประทานยาแล้วนะคะแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะ ควรรีบไปพบแพทย์ปรึกษาแพทย์นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ อาจารย์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์และทีมงานศิษย์โหรฟันธงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ